ในคืนหนึ่งที่ร้อนอบอ้าว หลายๆคนกำลังลำบากกับการใช้ชีวิต ในช่วงไวรัสระบาดไม่ต่างกับชายหนุ่มคนนี้ แต่ชีวิตของเขาอาจจะดีกว่าคนอื่นอยู่บ้างเล็กน้อย แม้ตกงานมานาน แต่เขาก็ยังมีเงินประกันจากพ่อที่เสียไป สมชายใช้ชีวิตในวันว่างๆของเขาไปกับการเล่นเกมดูซีรีส์
อยากกินหมูกระทะเฟ้ย กินในเกมไปก่อนละกัน
ถึงจะดูน่าเบื่อในบางวัน แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นอยู่เสมอ
พ่อมาอีกแล้วเหรอ
ในหลายๆครั้ง เขาจะรู้สึกถึงพ่อและคิดว่าพ่อมาหา ตั้งแต่พ่อจากไปก็มักมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในบ้านเสมอ
เบื่อเว้ย เมื่อไรจะหมดโควิดวะ
แต่แล้วเขาก็คิดอะไรบางอย่างได้ สิ่งนั้นก็คือ เขาอยากเจอผีพ่อของเขานั่นเอง เขาได้เริ่มค้นหาวิธีการในอินเทอร์เน็ตทันที และได้ตั้งกระทู้ถามในเว็บบอร์ดถึงวิธีเห็นผี
อยากเห็นผีครับ มีใครแนะนำได้บ้าง
ตั้งกระทู้ได้ไม่นานก็เริ่มมีคนสนใจมาตอบเขามากมาย บางคนก็เล่าประสบการณ์ตัวเองยาวเหยียด และเตือนว่าอย่าลองทำ แต่เขาก็ไม่สนใจและสนุกกับเรื่องราวของคนที่เคยพบเจอผี จนกระทั่ง มีคอมเมนต์หนึ่งที่แนะนำวิธีการให้เขาอย่างละเอียด
ถ้าไม่มีใครแนะนำคุณ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เองครับ เรื่องวิธีทำมันไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ อยู่ที่ใจของคุณ ผมจะเอาวิธีทำที่ทำง่ายๆ ที่ต่อให้เด็กอมมือก็ทำได้ มาให้คุณลองละกันนะครับ แต่สำคัญเลยนะ ระหว่างที่ทำสมาธิต้องดีๆ อย่าทำเล่นนะครับ
พออ่านจบสมชายรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาได้เริ่มทดลองทำวิธีแรก วิธีนี้ทำได้ง่ายๆ หลายๆคนคงจะเคยเห็นในละครมาบ้าง
พุทโธ ทายะ พุทโธ ทายะ พุทโธ ทายะ
วิธีที่หนึ่ง มองลอดหว่างขา
เฮ้ย ไอ้หนูบ้า จังหวะนรกจริงๆให้ตายเถอะ
วิธีที่สองตัดเล็บกลางคืน การตัดเล็บนั้นต้องตัดเรียงตามลำดับ โดยเริ่มจากมือขวา นิ้วก้อย นิ้วโป้ง นิ้วนาง นิ้วชี้ และสุดท้ายนิ้วกลาง จากนั้นก็มือซ้ายทำแบบเดียวกัน การตัดต้องตัดไม่ให้ขาดออกจากกัน และเป็นรูปโค้งตามเล็บ พอตัดเสร็จให้ใช้ผ้าสีดำที่ใช้แล้วห้ามเป็นผ้าใหม่ ห่อเอาไว้แล้วนำไปวางไว้ทางทิศตะวันตก จากนั้นก็ลองนอนและรอดู ถ้าได้ผลจะมีวิญญาณมาตัดเล็บ ที่ปลายเท้าและปลายเตียงของคุณ
เฮ้ย นี่เรากำลังทำบ้าอะไรอยู่
วิธีสุดท้ายที่เขาจะลองก็คือ ใส่เสื้อกลับด้าน แล้วทิ้งตัวลงนอนที่ที่มีความสูงกว่าพื้น แล้วห้อยหัวลงมา เหมือนแหงนหน้า ถ้าได้ผล ผีจะมาให้เห็น สมชายทำอยู่นาน เขาคิดว่าวิธีนี้คงจะไม่ได้ผลแล้ว เขาเลยเปิดมือถือดู เพื่อจะหาวิธีใหม่ๆ มีคนแนะนำอีกหลายวิธีมาก แต่เขาก็มาสะดุดกับคำพูดหนึ่ง
ที่คุณบอกว่าพ่อของคุณยังคงวนเวียนอยู่ อยากจะถามว่า คุณมั่นใจได้ยังไง ว่านั่นคือพ่อของคุณ ไม่ใช่พ่องั้นเหรอ
ขณะนั้นเองได้มีเสียงน้ำไหลและประตูห้องน้ำเปิดออก เขาตกใจและหวัดหวั่นเล็กน้อย และคิดในใจว่าน้ำคงรั่วละมั้ง สมชายมายืนหน้าประตูห้องน้ำด้วยใจกล้ากล้ากลัวกลัว สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิด ใช่ น้ำไม่ได้รั่ว เขากวาดสายตามองไปรอบๆหาสิ่งผิดปกติ ความคิดแวบเข้ามาในหัวทันที
พ่อใช่ไหมครับ มาเปิดน้ำ
และในขณะนั้นเอง ทีวีได้ถูกเปิดขึ้นมาเอง สมชายข่มความกลัว พยายามคิดว่าแค่เรื่องบังเอิญ อาจจะมีอะไรบังเอิญทับรีโมทอยู่ก็ได้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เรื่องบังเอิญ จากความสนุกเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัว เวลาผ่านมาสักพัก สมชายก็ยังคงคิดถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น แต่แล้ว
เฮ้ย ผีหัวขาด
สมชายตกใจสุดขีด ใจตกไปอยู่ตาตุ่ม
เรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
เขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี
เป็นไงเป็นกันสิวะ ให้รู้กันไปเลย
ข้างนอกมีเพียงแค่ความว่างเปล่า สิ่งที่เห็นเมื่อครู่เขามั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาด แต่อีกใจเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าได้เห็นผีจริงๆ วันนี้เขารู้สึกเหนื่อยมากๆกับสิ่งที่พบเจอ มันคืออาการสมองและสายตาล้า ถึงเกิดอาการหลอน หรือวิธีเห็นผีมันได้ผลจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ รายการคนอวดหมี วันนี้ผมมาล่าท้าผี ผมอยากเจอ อยากเห็น อยากสัมผัส ขอเชิญดวงวิญญาณทั้งหลาย มาให้ผมได้พบเจอด้วยเถิด อนันตปัจชเยอปติเทเทนา เฮ้ย อปติยาอปติเทเทถือ
ขอโทษด้วยนะที่พวกเราไม่ใช่พ่อของเธอ พวกเราแค่บังเอิญผ่านมา
หลังจากวันนี้ สมชายก็ได้เห็นผีตลอดไป